สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน พบกับวิชาสังคมศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เรื่องมนุษย์กับสิ่งแวดล้อม และทรัพยากรธรรมชาติค่ะ ตัวชี้วัดนะคะ อธิบายการใช้ประโยชน์จากสิ่งแวดล้อม และทรัพยากรธรรมชาติ ในการสนองความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ และการประกอบอาชีพ อธิบายความสัมพันธ์ระหว่างลักษณะทางกายภาพกับการดำเนินชีวิตของคนในชุมชนค่ะ มารู้จักสาระการเรียนรู้กันค่ะนักเรียน สาระการเรียนรู้เรื่องมนุษย์กับสิ่งแวดล้อม และทรัพยากรธรรมชาติ ประกอบด้วย การใช้ประโยชน์จากสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติกับการประกอบอาชีพของคนในชุมชน ลักษณะภูมิประเทศและภูมิอากาศกับการดำเนินชีวิตของคนในชุมชนค่ะเรามารู้จักการใช้ประโยชน์จากสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติของมนุษย์กันค่ะ การดำเนินชีวิตของมนุษย์จำเป็นต้องใช้ประโยชน์จากสิ่งแวดล้อม และทรัพยากรธรรมชาติดังนี้ค่ะ เพื่อตอบสนองความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ เพื่ออำนวยความสะดวกในการดำเนินชีวิต เพื่อเป็นแหล่งพักผ่อนและแหล่งเรียนรู้ค่ะตอบสนองความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ สิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาตินั้น ตอบสนองความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ มนุษย์ได้ปัจจัย 4 จากสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ ดังนี้ค่ะ อาหาร มนุษย์ได้อาหารจากธรรมชาติ ทั้งพืช สัตว์ และน้ำ นำมาบริโภค เพื่อให้ร่างกายเจริญเติบโต และซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ เครื่องนุ่งห่ม เครื่องนุ่งห่มมนุษย์ใช้เส้นด้ายจากฝ้าย นุ่น และไหม มาทอเป็นเสื้อผ้า เพื่อให้ร่างกายอบอุ่น และปกปิดร่างกาย ยารักษาโรค มนุษย์ใช้สมุนไพรจากธรรมชาติมาทำยาเพื่อบำบัดรักษาอาการเจ็บป่วยต่างๆ ที่อยู่อาศัย มนุษย์นำไม้ อิฐ ดิน หรือวัสดุอื่นๆจากธรรมชาติ มาใช้ในการสร้างบ้าน เพื่อป้องกันภัยจากแสงแดด ลมพายุ ฝน โจรผู้ร้าย และความต้องการความเป็นส่วนตัวค่ะ เพื่ออำนวยความสะดวกในการดำเนินชีวิต การดำเนินชีวิตของมนุษย์จำเป็นต้องใช้ประโยชน์จากสิ่งแวดล้อม เพื่ออำนวยความสะดวกในการดำเนินชีวิต เช่น มนุษย์ใช้แม่น้ำเป็นเส้นทางคมนาคม ขนส่งทางเรือ ขนส่งสินค้าต่างๆ ใช้ถนนเป็นเส้นทางคมนาคม ขนส่งทางรถยนต์ บริเวณที่มีการคมนาคมขนส่งสะดวก จะมีการตั้งถิ่นฐานของผู้คนอยู่หนาแน่นค่ะ สิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ เป็นแหล่งพักผ่อนและแหล่งเรียนรู้ของมนุษย์ด้วยค่ะ เช่น เมื่อเราไปพักผ่อนที่ทะเล ไปพักผ่อนบริเวณภูเขา หรือไปศึกษาบริเวณป่าชายเลนค่ะ สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติกับการประกอบอาชีพของคนในชุมชนค่ะ สิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ นั้นมีความสัมพันธ์กับการประกอบอาชีพของมนุษย์ ทั้งอาชีพเกษตรกรรม อาชีพอุตสาหกรรม การค้า และก็บริการการท่องเที่ยวด้วยค่ะ ชุมชนที่อาศัยอยู่บริเวณพื้นที่ที่มีดินอุดมสมบูรณ์ มีน้ำอุดมสมบูรณ์ มักนิยมประกอบอาชีพเกษตรกรรม เช่น ทำนา ทำประมง อาชีพอุตสาหกรรม อาชีพอุตสาหกรรมนั้นเป็นอาชีพที่ใช้ทรัพยากรธรรมชาติเป็นวัตถุดิบในการผลิต เช่น ชุมชนที่มีป่าไม้มาก จะสัมพันธ์กับอาชีพแปรรูปไม้ เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ค่ะ อาชีพบริการ เช่น อาชีพค้าขาย ส่วนใหญ่การค้าขายเกี่ยวกับสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต เช่นอาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค ซึ่งผู้ให้บริการมีทั้งร้านค้าขนาดเล็ก ขนาดกลาง และขนาดใหญ่ค่ะ อาชีพรับจ้างเป็นอาชีพที่ใช้แรงงาน เช่น อาชีพกรรมกร เหล่านี้เป็นต้นค่ะ อาชีพบริการท่องเที่ยว เป็นอาชีพเกี่ยวกับการบริการหลายรูปแบบ เช่น บริการที่พัก บริการร้านอาหาร บริการขนส่ง บริการเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนั้น คนมักจะท่องเที่ยวกันค่ะ เพื่อเป็นการพักผ่อนหย่อนใจ สิ่งเหล่านี้ได้มาจากสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ กับการประกอบอาชีพของคนในชุมชนค่ะ ค่ะ เรามาดูภูมิประเทศนะคะ ที่ส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของคนในชุมชน ภูมิประเทศก็คือรูปแบบของแผ่นดินที่มีระดับสูงต่ำแตกต่างกัน เช่นภูเขา ที่ดอน ที่ราบ ที่ราบลุ่ม ที่ราบชายฝั่งทะเล เหล่านี้เราเรียกว่าภูมิประเทศค่ะ ภูมิประเทศที่มีผลต่อการดำเนินชีวิตของคนในชุมชน ในชุมชนต่างๆนะคะ จะมีภูมิประเทศที่เหมือนและแตกต่างกัน ทำให้การดำเนินชีวิตของคนในชุมชนนั้น มีความเหมือนและแตกต่างกันดังนี้ค่ะ ชุมชนภูเขานะคะ บริเวณภูเขาเนี่ย เป็นบริเวณที่มีความสูงและความลาดชันมาก ประชากรส่วนใหญ่นิยมเพาะปลูกพืชแบบขั้นบันได มีการประกอบอาชีพบริการด้านการท่องเที่ยว มีหนำซ้ำนะคะ เนื่องจากมีสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติที่สวยงาม เช่นน้ำตกทางธรรมชาติ หน้าผา ถ้ำ จุดชมวิวต่างๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมกันอย่างมากมายค่ะ บริเวณที่ดอนนะคะ ภาพด้านล่างนะคะ บริเวณที่ดอนนั้นเป็นบริเวณที่มีความสูงไม่มาก ดินค่อนข้างแห้งแล้ง น้ำไม่ท่วมขัง เหมาะแก่การปลูกพืชไร่ พืชไร่ก็คือพืชที่ทนแล้งได้ดี เช่นข้าวโพด อ้อย ถั่วงา เหล่านี้เป็นต้นค่ะ แล้วก็เหมาะในการเลี้ยงสัตว์ค่ะ ส่วนบริเวณที่ราบนะคะ ภาพที่2ด้านบนค่ะ บริเวณที่ราบนั้น เป็นที่ที่มีความต่างระดับต่ำ มีพื้นที่ราบเรียบ และมีดินที่อุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การทำนาปลูกข้าว และเหมาะกับการตั้งถิ่นฐานค่ะ ส่วนบริเวณที่ลุ่มนะคะ เป็นบริเวณที่มีน้ำขังยาวนาน จึงเหมาะกับการทำนา ทำบ่อเลี้ยงปลา บ่อเลี้ยงกุ้ง ปลูกบ่อพืชน้ำ เช่นบัว กระเฉด ผักบุ้ง เหล่านี้เป็นต้นค่ะ บริเวณปากแม่น้ำนะคะ เป็นบริเวณที่มีแม่น้ำไหลสู่ทะเล ทำให้น้ำจืดจากแม่น้ำผสมกับน้ำเค็ม เกิดเป็นน้ำกร่อย มีความอุดมสมบูรณ์ของธาตุอาหาร มีสัตว์น้ำชุกชุม เหมาะแก่การประกอบอาชีพประมง น้ำกร่อย เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ นะ และเป็นท่าเรือประมงด้วยค่ะ ส่วนชุมชนชายฝั่งทะเล เป็นบริเวณแนวชายทะเลขึ้นไปบนบก มีความสวยงาม บางแห่งนั้นเหมาะแก่การเป็นแหล่งท่องเที่ยว บางแห่งนั้นก็เหมาะแก่อาชีพประมงน้ำเค็มค่ะ ภูมิอากาศที่มีผลต่อการดำเนินชีวิตของคนในชุมชน ลักษณะภูมิอากาศได้แก่อุณหภูมิ ความกดอากาศ ความชื้น เมฆ ลม และฝน มีความสัมพันธ์กับลักษณะทางสังคมในชุมชน และท้องถิ่นต่างๆ ดังต่อไปนี้ค่ะ ลักษณะที่อยู่อาศัย บ้านในเขตร้อนชื้น จะมีการยกตัวบ้านสูงขึ้นจากพื้นดิน เพื่อป้องกันน้ำท่วมในช่วงที่มีฝนตกหนักติดต่อกัน มีช่องหน้าต่างและประตูจำนวนมาก เพื่อระบายความร้อน ส่วนบ้านในอากาศหนาว จะสร้างลักษณะป้องกันอากาศไม่ให้เข้า เพื่อความอบอุ่นค่ะ การประกอบอาชีพ การประกอบอาชีพชุมชนที่มีเขตฝนตกชุก ความชื้นสูง ส่วนใหญ่จะปลูกยางพารา ผลไม้ ปาล์มน้ำมัน ส่วนชุมชนที่มีฝนตกน้อย มีลักษณะความชื้นต่ำ ส่วนใหญ่จะปลูกพืชไร่ เช่น มันสำปะหลัง อ้อย ข้าวโพด ถั่ว งา เหล่านี้เป็นต้นค่ะ วิธีการดำเนินชีวิต เขตที่มีอากาศร้อน ผู้คนจะสวมใส่เสื้อผ้าโปร่งบาง เขตที่มีอากาศเย็น ผู้คนจะสวมเสื้อผ้าหนาๆ เขตที่มีอากาศแห้งแล้ง ฝนตกน้อย ก็มักจะมีประเพณีเกี่ยวกับการขอฝนตามความเชื่อค่ะ เหล่านี้อากาศนั้นจึงส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของคนในชุมชนค่ะ